ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ดวงแปลกมีแต่คนหลง ได้เขาแล้วห้ามทิ้ง บอกได้เลยว่าชาวราศีมังกร ครับมีมนต์เสน่ห์ไปไหนสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ลองสังเกตดีๆมีแต่คนแอบชอบคุณ ครับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราทำยังไงล่ะในเมื่อเป็นแบบนี้ให้ติดต่อกับเพศตรงข้ามไว้ ครับผมแต่ด้วยมนต์เสน่ห์มนต์คาถาของท่าน ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติจะส่งผลให้คนเข้ามาหลงไหลเยอะแยะมากมายแต่มีข้อห้าม ข้อห้ามตรงที่ท่านได้เขาแล้วห้ามทิ้งเด็ดขาดถ้าท่านได้4คนก็ห้ามทิ้ง4คนทีนี้ล่ะจะเป็นเรื่องไม่งั้นจะตกตามเบี้ยดิน โชคชะตาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งเดอะฟูล จะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีความสุขกับสิ่งที่ทำการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดถือดาบตั้งขึ้นนะครับมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจีบจริงเอาจริงรักจริงหวังแต่งแต่ถ้ามาหลายคนทำยังไงได้ก็มันน่ารักทุกคนนะ ในโชคชะตาตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้แปลว่าต้องเป็นศัตรูนะครับ แปลว่าเป็นคนรักก็ได้นะครับผมจะเข้ามารักเอาให้เองรักข้าหลงข้าเอาให้ดิ้นทุรนทุรายนี่คือบาปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารักเขาแล้วห้ามทิ้งเขา ครับผมด้วยมนต์เสน่ห์เมตตามหานิยมตกตำแหน่งความรัก นะครับผม The Lover เกิดขึ้นท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย The World เกิดขึ้นในโชคชะตาจะทำอะไรก็สุขสมจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นชิงไหวชิงพริบ ครับตกตำแหน่งบุญเพราะฉะนั้นถ้าบุญกุศลมาท่านจะมีสาวๆล้อมรอบครับท่านจะมีหนุ่มๆล้อมรอบครับบุญกุศลวาสนาของท่านมาแต่ท่านได้เขาแล้วท่านห้ามทิ้งมันเป็นกฎ นะครับท่านอยากลองก็ลองดูทิ้งแล้วชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่ ครับผมมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นกฎข้อห้ามเพราะว่าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปิดทางให้ ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้เจอคนที่ใช่ ครับผมได้เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างและเตรียมตัวเฮลั่นข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายผ้าคลุมคุมมาที่ตัว ท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นท่านมีแต่ให้ครับ นะครับท่านมีแต่ให้เขานะครับผมอย่ามาเอาเปรียบเขา นะครับผมเพราะดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มีแต่คนหลง ท้ายพิเทศเกิดขึ้นเป็นผู้มีบุญวาสนาลงมาเกิดท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยง่ายโดยเกี่ยวกับเรื่องคาถามนต์ ครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารของเก่าเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้จะส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์เพศตรงข้ามจะส่งแสงนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ติดต่อกับเพศตรงข้าม อย่าติดต่อกับเพศเดียวกันเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เขาเหยียบย่ำท่าน ครับผมอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งครอบครัว เพราะฉะนั้นมีเงินก็จ่ายครอบครัวแต่ว่าไม่จ่ายไม่ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าไม่จ่ายจะยิ่งลำบากกว่าเดิมติดกับดัก นะครับคำสาปแช่งมีจริงนะครับเขาเรียกว่าทำอะไรกับครอบครัวทำไม่ได้เลย นะผมทำให้ดีที่สุดขนาดครอบครัวตัวเองไม่รักแล้วจะไปทำยังไง ครับ The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาปากถงเตรียมตัวรับทรัพย์ด้วยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้รับฟังดูดวงต่อกันยาวๆชาวราศีมังกร
ชาวราศีมังกรมีลักษณะเด่นคือความมุ่งมั่นอดทน และมีวินัยสูงพวกเขามักจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีเป้าหมายชัดเจน และทำงานหนักเพื่อความสำเร็จด้วยธาตุดินที่ปกครองราศีทำให้ชาวมังกร มีความเป็นนักปฏิบัติมีเหตุผล และมีความสามารถในการจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเดือนนี้ดาวเสาร์ซึ่งงอเป็นดาวปกครองของราศีมังกร จะส่งอิทธิพลเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่นและความอดทนมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงผลักดันในการทำงานและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตาม ควรระวังความเคร่งเครียดและการทำงานหนักจนเกินไปซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง พื้นดวง ชาวราศีมังกรมีพื้นดวงที่แข็งแกร่ง และมั่นคง ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ปกครองราศี ทำให้พวกเขามีความรับผิดชอบสูงมีวินัย และมีความสามารถในการวางแผนระยะยาว ในเดือนนี้พื้นดวงของคุณจะได้รับการเสริมพลังจากดาวเสาร์ทำให้คุณมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการจัดการและการวางแผนของคุณจะโดดเด่น ในเดือนนี้คุณจะสามารถมองเห็นภาพรวม และวางแผนอนาคตได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ ในที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่เป็นจุดเด่นคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเห็นถึงศักยภาพของคุณ ความสามารถในการจัดการและการวางแผนของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับโอกาส ในการพัฒนาอาชีพอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการรับภาระงานมากเกินไปให้แน่ใจว่าคุณสามารถจัดการกับงาน ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์ ระยะยาว และการขยายธุรกิจคุณอาจพบโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่มั่นคงแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะดีขึ้นคุณจะได้รับการยอมรับและความไว้วางใจ จากทีมงานการทำงานเป็นทีม และการแบ่งปันความรู้จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีด้วยความสามารถในการวางแผนและการจัดการทรัพยากร คุณจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและเพิ่มเงินออมได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้จากการทำงานพิเศษ หรือการลงทุนที่มั่นคง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและไม่ควรลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปการวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างความมั่นคงทางการเงินควรเป็นเป้าหมายหลักของคุณในเดือนนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน อาจเป็นประโยชน์ ในการวางแผนการลงทุน และการจัดการทรัพย์สินในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือการวางแผนเกษียณอายุ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะความมีวินัย และความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในวิชาที่ยากหรือซับซ้อน ควรใช้ความสามารถในการวางแผนของคุณในการจัดตารางเวลาเรียน และทบทวนบทเรียนอย่างเป็นระบบ การทำงานอย่างสม่ำเสมอและการเตรียมตัวล่วงหน้า จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการสอบหรือการทำโครงงานสำคัญ นอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการวิจัย หรือการฝึกงานที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังการทุ่มเท ให้กับการเรียนมากเกินไปจนละเลยการพักผ่อน และกิจกรรมสันทนาการการรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและชีวิตส่วนตัวจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นและรักษาสุขภาพจิตที่ดี ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกลยุทธ์การขายระยะยาว และการพัฒนาธุรกิจ ความสามารถในการจัดการและการวางแผนของคุณจะช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ตลาดและปรับกลยุทธ์การขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ของคุณในการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้า และแนวโน้มตลาดเพื่อปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า และการให้บริการที่มีคุณภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขายและสร้างความภักดีของลูกค้า การใช้เทคโนโลยีและการตลาดดิจิทัลอาจช่วยเพิ่มช่องทางการขาย และการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ แต่ควรพิจารณาการลงทุนในเทคโนโลยีอย่างรอบคอบและคำนึงถึงผลตอบแทนในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วเกินไปการเติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืน ควรเป็นเป้าหมายหลักของคุณการบริหารจัดการการเงินและสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้ธุรกิจของคุณมีเสถียรภาพในระยะยาว เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรอาจมีโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาการเดินทางเหล่านี้ อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตทั้งในด้านการงานและการเรียนรู้ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจคุณอาจได้พบปะกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานของคุณได้การเตรียมตัวอย่างดี และการวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด จากการเดินทางครั้งนี้ สำหรับการเดินทางเพื่อการศึกษาอาจเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณในอนาคตการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น จะช่วยขยายมุมมองและเพิ่มพูนความรู้ของคุณ เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับพลังงานที่เข้มข้นและท้าทายดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านที่สาม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสื่อสารและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนี้อาจทำให้คุณต้องทบทวนวิธีการสื่อสารของคุณโดยเฉพาะในเรื่องความรัก ดาวพฤหัสบดีจะนำโชคลาภและความมั่งคั่งมาสู่คุณ ซึ่งอาจส่งผลดีต่อความมั่นใจของคุณในเรื่องความรักในขณะที่ดาวอังคารจะเพิ่มความกล้าและความหลงใหลในชีวิตรักของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสารที่ลึกซึ้ง และการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างกันดาวเสาร์จะท้าทาย ให้คุณพูดคุยเรื่องสำคัญที่อาจถูกเพิกเฉยมานานแม้ว่าการสนทนาเหล่านี้อาจรู้สึกยากลำบากในตอนแรกแต่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นระหว่างคุณและคู่ของคุณ ดาวอังคารจะเพิ่มความหลงใหลและความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ของคุณนี่เป็นเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันหรือวางแผนการเดินทางเพื่อจุดประกายความโรแมนติกอย่างไรก็ตามระวังไม่ให้ความหุนหันพลันแล่นนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะลงทุนในอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนซื้อบ้านหรือเริ่มต้นธุรกิจด้วยกันการแบ่งปันเป้าหมายทางการเงินจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคุณและคู่ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวมังกรที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง และการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักดาวเสาร์จะกระตุ้นให้คุณสื่อสารความต้องการของคุณอย่างชัดเจนในการเดท หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ นี่เป็นเวลาที่ดีในการเรียนรู้ที่จะแสดงความรู้สึกของคุณอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมา ดาวอังคารจะเพิ่มความมั่นใจและความกล้าในการเข้าหาคนที่คุณสนใจคุณอาจรู้สึกมีเสน่ห์ และดึงดูดใจมากขึ้น ใช้พลังงานนี้ในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ หรือแสดงความสนใจกับคนที่คุณชอบมานาน ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งจะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเข้ามาในชีวิตอย่าลืมว่าความมั่นใจเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่ก็ควรระวังไม่ให้กลายเป็นความหยิ่งโส อาจทำให้คุณรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความต้องการทางอารมณ์ของตัวเองนี่เป็นเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านการทำสมาธิหรือการเขียนบันทึกการเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายมากขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการพัฒนาทักษะการสื่อสาร จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรักเดือนนี้ฝึกฝนการแสดงความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาแต่ก็อย่าลืมรับฟังอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจ ใช้พลังงานของดาวอังคารเพื่อสร้างความตื่นเต้น และความหลงใหล ในชีวิตรักแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความหุนหันพลันแล่นนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด สำหรับคนโสดอย่ากลัวที่จะเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ควรให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคุณความรักที่ดีเริ่มต้นจากการรัก และเข้าใจตัวเองก่อน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร ในด้านความรักการพัฒนาทักษะการสื่อสารควบคู่ไปกับการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้จงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้พลังงานของดวงดาวเพื่อนำพาความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ